เท่าที่ผมศึกษามายังไม่ค่อยมีใครทำเพราะว่ามันค่อนข้างจะ <laughs> ออกนอกกรอบ แล้วก็มานั่งดูท่าทางของโขนว่ายังอยู่ไหมหรือเปลี่ยนแปลงไหมปรากฏว่าก็คือไม่ได้เปลี่ยนแปลงท่าโขนเลยก็ยังใช้ท่าโขนทุกอย่างเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าก็คือค่อยๆผสมผสานจากเพลงฝรั่ง นะครับนำมาเพื่อจะมาทำให้เข้ากับท่าทางให้ได้มากที่สุด
ตอนแรกท้อมาก รู้สึกว่าเหนื่อยมันเหนื่อยเกินไปไม่สามารถทำได้จริงๆ เพราะว่าแบบต้องเล่นไวโอลินต้องร้องเพลงต้องแสดงอีกไม่รู้จะไหวไหมด้วยซ้ำ ก็ท้อค่ะแล้วก็คิดว่าแบบว่าทำไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็รู้กับตัวเองว่าแบบเฮ้ยทำต่อดีไหมหรือว่าไปบอกครูว่าแค่นี้ก็พอแล้วดีกว่า
การเรียนโขนมันเหนื่อยมากๆ ต้องรับผิดชอบตัวเอง ฝึกความจำ แต่ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยมันก็สนุกดี ที่เราได้ขยับร่างกาย เราได้ฝึกทุกอย่างเราช่วยกับเพื่อนช่วยกันจำ ถึงแม้ว่าบางครั้งเพื่อนจะ ไม่ยอมมาซ้อมกับเรา เราก็ซ้อมเอง
ก็คือตอนแรกหนูไม่ได้เป็นคนที่แบบพูดเยอะกล้าแสดงออกชอบร้องเพลงเหมือนแบบนั่นแหละแล้วทีเนี้ย ครูคนนั้นเขาก็แบบรีบเหมือนเอาไปร้องซะไปร้องเดี๋ยวนี้พอเรารู้ว่าเราแบบยังไงเราก็ต้องทำอยู่ดีอย่างนี้กะว่าโอเคร้องก็ได้แบบ ถึงจะไม่เคยร้องเพลงต่อหน้าคนเยอะๆหรือพากย์อะไรอย่างนั้นก็จะลองทำมันสักครั้งหนึ่งถือเป็นอะไรใหม่ๆแต่ มันก็เป็นอะไรที่แบบ ที่เราได้ก้าวผ่านแล้วก็ทำให้เรากล้ามากขึ้น
ขึ้นลอยมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือน ตอนนี้เพราะว่าเราฝึกมาเยอะแล้ว แล้วเราซ้อมกันเป็นทีมแบบพอบางคนทำไม่ได้แล้วก็จะรู้สึกแบบว่า ขี้เกียจซ้อมอีกทีแล้วอะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ต้องซ้อมต่อเพราะว่าเราต้อง ทำให้มันเป็น สามัคคีกันมากที่สุด
ได้เรียนรู้ก็คือการฝึกความมีวินัยของตัวเองครับผม เราจะต้องหมั่นฝึกซ้อมแล้วก็การจดจำที่ดี รวมถึงจะต้องมีจุดเป้าหมายที่ชัดเจนครับว่าเราจะต้องเป็นตัวนี้ให้ได้ เพราะโขนเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน เราก็ไม่สามารถบรรลุทุกสิ่งได้ครับ
เราได้เรียนรู้ว่าความเหนื่อยคืออะไรจากตอนแรกที่แบบรู้สึกว่าเอออันเนี้ยเหนื่อยแล้วอันนั้นก็เหนื่อยแล้วทำแป๊บเดียวก็เหนื่อยแต่อันเนี้ยรู้สึกว่าเหนื่อยจริงๆแล้วก็ พอเสร็จก็รู้สึกว่าพอแล้วอยากพักอยากพักแบบอยากพักยาวๆเลย แต่ว่าเราก็ต้องทำต่อเพราะอะไรมันคือหน้าที่ แต่พอเราได้ทำไปเรื่อยๆ เราก็รู้สึกว่า สนุกไปกับมันได้ เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่น่าเบื่อแบบ ไม่ใช่แบบต้องมานั่งทำข้อสอบทุกวันอะไรอย่างนี้มันตรงกันข้ามเลย มันเป็นการแบบพัฒนาตัวเอง ถ้าคิดเป็นแบบให้เข้าใจง่ายๆ เหมือนแบบเล่นเกมแล้วแบบเก็บเวลทุกวันอะ คือแบบการฟาร์มเวลอาจจะน่าเบื่อหน่อย แต่ว่ามันก็มีความสนุกแฝงอยู่ในนั้นด้วย
วันที่แสดงเนี่ยมันบอกเราในตอนที่เขาแสดง ถึงแม้ว่าการแสดงเนี่ยมันจะมีข้อผิดพลาดโน่นนั่นนี่ บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยตรงนี้ยังไม่ดีนะ ตรงนั้นยังต้องพัฒนาอยู่นะ ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ถูกแล้ว เพราะว่าในมุมมองของเราเราไม่ได้มองว่าเด็กทำแล้วมันจะต้องสำเร็จ แต่เรามองว่าณขณะนั้นที่เขาทำอ่ะเขาเลิกไหม เขาท้อแท้ไหม เพราะว่าในฐานะของการเรียนในหน่วยของ IDU เนี่ย หลักสำคัญที่สุดเลยคือใจเขา ถ้าเขาท้อแท้ เขาทิ้ง เขาเลิก แสดงว่าเราอ่ะส่งเขาไปไม่ถึง
I use a variety of strategies and techniques such as differentiated instruction and meet the needs of the students. The second thing is formative assessments in order to monitor student progress and adjust the instruction as needed. The third thing is collaboration with the team teachers, with the teacher boss and teacher Maha. We like to share our ideas and thoughts, and also maybe we might adapt or change if we have something that not going well, or maybe it's not in the right way, or it's supposed to be a transition or change. So we talk a lot basically.
So my goal plan is to build the love of the root culture, especially Thai culture in the Khon. That student have to start. Grade 6 is the starting MYP program in art. So we start with the root of our culture is Khon, right? So if they can do Khon, that's it really challenge and very detailed. And when they go up into other grade level, they have sharp eyes, they have sharp perception to observe the nature, observe themselves and self-awareness. So that is the hidden plan that I want to build in the student.
ผมก็ว่ามีทั้งที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยคือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าถ้าเราทำแล้วทำให้ปรับปรุงให้ดีขึ้นนั่นหมายความว่าตอนนี้โขนเป็นระดับโลกไปแล้ว มันก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของโขนที่จะไปในระดับโลกเพราะว่าจริงๆแล้วส่วนมากจะเป็นดนตรีสากลนะครับ แล้วใช้เล่นเป็นดนตรีไทยเป็นทำนองดนตรีไทยทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเพลงเชิดโดยวงออเคสตราก็จะเป็นดนตรีสากลเป็นทำนองเชิดแต่อันนี้คือฉีกไปเลยเพียงแต่ว่าเราต้องปรับท่าให้เข้ากับดนตรีซึ่งมันค่อนข้างยากประมาณนี้ครับ
แต่ว่าจริงๆพอเล่นโขนผ่านมาได้มันก็มีหลายช่วงหลายตอนที่มันแบบทำให้เราได้พัฒนาตัวเองแล้วก็ ทำสิ่งหลายๆอย่างที่ เราไม่เคยกล้าทำแต่เหมือนสถานการณ์มันบังคับให้เราทำแล้วเราได้ทำอะไร เป็นสิ่งที่ตัวเองแบบไม่เคยได้ทำมาก่อน
แบบว่าช่วยเหลือเพื่อนแล้วก็ช่วยสอนช่วยกันทำงาน อาจจะ แบ่งปันความรู้อะไรอย่างนี้แล้วก็ ถึงแม้ว่าโขนอะเวลาซ้อมเวลา แสดงอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหนื่อยมันจะขี้เกียจมันจะอะไรแต่ว่าถ้าเราทำได้แล้วมันก็จะเป็นความรู้ที่ติดตัวเราตลอดไป
พอรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยเห็นทุกคนอะตั้งใจกันทำหมดเลยแต่ว่าถ้าเราเป็นคนเดียวที่ ไม่ทำหรือว่าเป็นคนเดียวที่แบบว่าขาดหายไปมันก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นห้องเกรด6ตอนที่อยู่ ตอนนั้นมันก็เหมือนแบบว่าก็แค่เพื่อนทำส่วนเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยก็รู้สึกว่าเราต้องพยายาม ทำให้มากขึ้นหรือว่าต้องพยายามฝึกฝนแล้วก็รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องมานั่งท้อเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็สนุกด้วยซ้ำท้อได้แต่ว่าสุดท้ายมันก็อาจจะประสบความสำเร็จ
วันซ้อมใหญ่เรา ป่วย เราต้องมีขึ้นลอยที่มันยากมากๆเราไม่สามารถจะทำได้เพราะเราแบบร่างกายเรามันไม่ไหว คิดว่าเฮ้ยเราพยายามไหวดีกว่า มันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตด้วยที่เราจะได้เล่นโขนอย่างนี้ ก็เลย บอกคุณครูว่าเฮ้ยเราไหวบอกเพื่อนที่จะมาเล่นแทนบอกว่า เราไหวนะเดี๋ยวเราต่อเอง
อยากจะบอกว่า ถ้าเกิดคุณได้ทดลองเรียนโขนสักครั้งหนึ่งอ่ะ ผมรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับทุกคนนะเพราะว่าโขนเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนจะเข้าไป เรียนเข้าไปจับต้องได้ง่ายครับเราจะต้องฝึกฝนเราจะต้องทำทุกอย่างเพื่อแลกกับสิ่งที่เราอยากจะได้ครับเหมือนทุกอย่างเลยครับ